เขมรใจบางรับไม่ได้โดนคนไทยล้อเลียนพระพุทธรูปองค์ใหญ่ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่องคุณป้านะคะวันนี้ก็จะมา เมาท์มอยข้างบ้านให้ฟังนะเรื่องอะไรจำได้ไหมเมื่อสักเดือนก่อนที่เราฮือฮากันอะ พระพุทธรูปอ่าของข้างบ้านเราองค์ใหญ่ที่หน้าคล้ายสมเสร็จนะนะ ก็ที่เอามาแข่งกับอ่าพระพุทธรูปวัดม่วงของเรานะคะอืมที่อยู่กลางทุ่งอ่ะอ่ะเดี๋ยวจะแปะรูปให้ดูนะ ก็ มีข่าวตอนนั้นลงมาก็โอ้ยฮือฮานะโดนคนไทยล้อไปใหญ่นะมาถึงวันนี้นะเพจดังขแมไทม์นะ ก็ได้ลงรูปไว้ว่าอ่ะพระพุทธรูปองค์ใหญ่เนี่ยกำลัง ระดมทุนขอรับบริจาคเงินเพื่อที่จะไปศัลยกรรมหน้า ให้กับพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่คุณป้าเคยทำไว้อะ ว่าเขมรว่าจะทุบทิ้งอะแต่ป้าบอกว่าอย่าทุบอ่าถ้าทุบแล้วมันก็ไม่ดีหรอกของที่ไหว้สักการะที่เป็นสัญลักษณ์ที่ทำออกมาแล้ว เป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ไม่ดีทีนี้เขาก็เลยเพจเพจขแมไทม์เนี่ยก็ลงว่าเออขอรับบริจาคเพื่อ ปรับปรุงศัลยกรรมทุบหน้าพระองค์นี้อ่าทำใหม่ให้มันดูสวยงามนะคุณผู้ชมคิดเห็นว่ายังไงนะพระองค์นี้นะคุณป้าว่านะในความคิดของคุณป้านะ มันไม่น่าทำอะไรหรอกนะก็ไว้อย่างนี้แหละก็ดีแล้วอืมนะแต่เขมรไม่พอใจใจบางอับอายโดนเสียมล้อจน ต้องรับบริจาคต้องทำใหม่ต้องทุบหน้าใหม่จะไปศัลยกรรมเกาหลีนะทีนี้ก็มีคนแชร์มาแล้วค่ะในเพจนะก็มาคอมเมนต์กันมาคุยกันผู้ที่ แชร์มาเขาบอกว่าโอ๊ย เนี่ยกำลังจะดำเนินการแก้ไข อืมนะก็เห็นเอา เขาเรียกอะไรอ่ะเอาโครงเหล็กขึ้นไปทำ ก็คงจะเตรียมการทำแล้วล่ะเนี่ยเนี่ยมีรูปภาพให้ดูนะเอาสแลนไปคุมแล้วเออ คงจะหาเงินทุนอยู่นะก็ เป็นกำลังใจให้นะให้ได้ช่างที่ดีนะให้ได้เงินที่มากพอที่จะ นำช่างที่ดีๆมีความรู้ความสามารถนะถ้าเกิดว่าช่าง เขมรไม่มีฝีมือพอก็มาจ้างช่างไทยได้นะคะอืมคนไทยก็ยินดีรับงานนะใช่ไหมช่างไทยทำหน้าวัดทำหน้าพระสวยๆเยอะเออทำหน้าพระดีๆเยอะอืม เพราะเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็มีคนคอมเมนต์ในกลุ่มละค่ะเดี๋ยวเราจะไปอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนในกลุ่มให้ฟังนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเขมรระดมทุนจะทุบอ่าศัลยกรรมหน้าพระเนี่ยนะคะคนเรานี่นะเป็นอะไรที่แบบว่า อืมเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยนะศัลยกรรมหน้าพระพุทธรูปอ่าคนนี้บอกว่าเป็นประเทศที่อ่อนไหวมากถึงจะต้องทุบพระพุทธรูปเพื่อแก้ไขใบหน้าอันนี้คือคอมเมนต์คอมเมนต์แรกนะคะ อืมคนนี้บอกว่าเออก็จะเปิดรับบริจาคจะไปทันทำศัลยกรรมหน้าเก่ามันเหมือนสมเสร็จเกินไปเออ คนนี้บอกว่าฝีมืองานศิลป์ไม่มีแต่อยากแข่งกับวัฒนธรรมสยามคนนี้บอกอายแหละดูออกเออ คนนี้บอกว่าอ่ะจะไปศัลยกรรมหน้าใหม่ใช่ไหม เออคนนี้บอกเสียตังค์ทำหน้าก็เพราะพวกไอเสียมันล้อเลียนแท้ๆเจ็บใจนักเออคนนี้บอกว่ามันเป็นภาพจำไปแล้วเออคนนี้บอกขอคิดเหมือนคุณป้านะทำไมไม่มาจ้างช่างไทยเออนะถ้าจะทำได้ตังค์แล้วอะจ้างช่างไทยไปทำเฮ้ยทีเดียวจบเลยนะ เออ คนนี้บอกว่าก็มันเป็นเอกลักษณ์แท้ๆแก้ประวัติเป็น ทำไมอืม คนนี้บอกว่า ใจบางมาก คนนี้บอกว่าแก้มาโดนล้อหนักกว่าเดิมแน่นอนล้อแล้วเป็นผลได้ขนาดนี้เออนะเสียมเสียมจะไปล้อเลียนเขาตลอดไม่ได้นะเสียมนะ คนนี้บอกว่า ทำอะไรจะดีโนเวทหน้าเหรอคนนี้บอกเอามายันฮีสิเออ อยู่มาได้ตั้งหลายปีพอเอามาโชว์โดนสยามล้อมันรีบแก้ไขทันทีถ้าเหม็นมีความมั่นใจภาคภูมิใจโดยตัวเองคงไม่โดนกลืนวัฒนธรรมอย่างทุกวันนี้ คนนี้บอกว่าพระอะไรศัลยกรรมด้วยเออ คนนี้บอกว่าถ้าได้ใช้ช่างเกาหลีก็น่าจะตีตีหน่อยนะอืม คนนี้บอกว่าศัลยกรรมในเขมรก็มีไม่ต้องไปเกาหลีคนนี้บอกอายจะต้องทำใหม่ คนนี้บอกว่า ทำไมรูปปั้นของเขมรแทบทุกชิ้นหลัง หน้าตาเหมือนสมเสร็จทุกชิ้นเลยอืมคนนี้บอกเขินแหละดูออกอืม คนนี้บอกว่าคนเขมรอ่อนไหวขี้น้อยใจแต่หน้าจุดๆเคมชุดไทยกันอยู่เพราะอยากได้มากขอบอกนะเขมรชุดไทยเป็นของคนไทยเพราะไทยเกิดก่อนเขมรเป็นร้อยปีและไทยจะก๊อปปี้อะไรของเขมรเออ คนนี้บอกว่า อ่า ก็ ทั้งประเทศก็มีอยู่หน้าเดียวนั่นแหละเออคนที่บอกไม่น่าล้อเขมรมากเลยเขมรจะได้เก็บไว้ให้ชาวโลกได้หัวเราะนานๆคนนี้บอกว่าจะรอดูว่าจะออกมาเป็นแบบไหนเออ คนนี้บอกว่าอืม กูนี่ตลกกับคนประเทศนี้จริงๆอืมคนนี้บอกว่าคนออกแบบเป็นคนทำคงจะอายน่าดูหวังว่าเงินบริจาคจะเต็มร้อยไม่หายแน่นะวิเออ คนนี้บอกไม่ใช่แค่หน้าตาแต่ไม่สมส่วนทั้งองค์อืม คนนี้บอกว่าเอาคือเอาจริงๆทุบทิ้งทั้งหมดแล้วเริ่มใหม่ยังดีกว่าจะมาศัลยกรรมดั้งเสริมคิ้วเปิดมาจ้าเอ๋มันจะฮาไปอีกละสิยังกับมุกตลกคาเฟ่อันนี้ก็คือความคิดเห็นในกลุ่มเบิร์น Amazing Culture นะคะ มีผู้มาแชร์ความคิดเห็นกันประมาณนี้นะส่วนคุณผู้ชมล่ะคิดเห็นยังไงกับการที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราจะศัลยกรรมหน้าพระพุทธรูปองค์ใหญ่องค์นี้คิดเห็นยังไงเห็นดีด้วยไหมหรือว่าเอาไว้อย่างดีอย่างเดิมก็ดีแล้วสำหรับส่วนความคิดเห็นของคุณป้าคุณป้าว่าก็เอาไว้อย่างนั้นแหละมันเป็นเอกลักษณ์มันเป็นงานศิลปะนะศิลปะมันไม่มีแบบว่าผิดถูกหรอกเออในเมื่อเราทำงานชิ้นหนึ่งออกมาแล้วมันก็มีชิ้นเดียวในโลกเราต้องมองอย่างนี้นะด้วยใจที่แบบว่าเออเสพศิลปะให้เป็นไม่ใช่ว่าโอ้ศิลปะมันต้องวิพากษ์วิจารณ์ได้นะมุมมองของศิลปะมันไม่เหมือนกันไงสำหรับคุณป้าคุณป้าว่า หน้าเดิมก็ดีแล้วนะทำเอาใจไทยทำใหม่ก็ทำใหม่ไปเลยทำองค์ใหม่ไปเลยองค์เก่าก็เอาไว้อย่างนั้นเนี่ยท่านก็ ดูดีอยู่พระองค์เนี้ยบอกตรงๆนะคะก็ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปวิดีโอเพื่อเป็นการพูดคุยกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้อย่าลืมว่าเป็นกำลังใจให้คุณป้าง่ายๆด้วยการกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้มารับชมคลิปเมื่อคุณป้าได้ลงคลิปอีกครั้งต่อไปวันนี้คุณป้าไม่สบายจะไม่แคปคอมเมนต์มาให้ดูนะคะจะลงเป็นคลิปวิดีโอเพียวๆเลยค่ะวันนี้ไม่ค่อยดีนะคะสำหรับวันนี้ก็ จากลาไปไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ